ป้ากัมพูชาคนเดิมป่วนชายแดนปราสาทตาเมืองทมอีกแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามีเรื่องราวที่ต้องบอกว่าร้อนแรงและเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดียมาเล่าให้ฟังกันแบบเจาะลึกเลยนะครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบริเวณปราสาทตาเมืองทม จังหวัดสุรินทร์ชายแดนไทยกัมพูชาของเรานี่เองครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้บรรยากาศการท่องเที่ยวที่นั่นคึกคักเป็นพิเศษจริง ๆ ครับ ผู้คนหลั่งไหลกันไปเยอะมากๆ คุณผู้ชมลองจินตนาการภาพดูนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงเช้าซึ่งเป็นเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่เขาเปิดให้เข้าชมปราสาทเนี่ย คนก็ไปรอต่อคิวกันยาวเหยียดเลยครับ ทั้งนักท่องเที่ยวที่มากันเป็นคณะใหญ่ ๆ จากหลายจังหวัดทั่วประเทศ และที่สำคัญคือทุกคนที่ไปเนี่ย ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวชมโบราณสถานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่หลายคนตั้งใจจะไปให้กำลังใจพี่ๆทหารหาญของเราที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นด้วยครับ เป็นภาพที่เห็นแล้วรู้สึกชื่นใจมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าจะมีข่าวเหตุการณ์วุ่นๆเกิดขึ้นบ้าง แต่กลับยิ่งทำให้คนไทยเราอยากไปแสดงพลังความสามัคคีกันมากขึ้นไปอีกครับ
ใช่เลยค่ะ เห็นภาพข่าวแล้วรู้สึกอบอุ่นหัวใจจริง ๆ ค่ะ คือนอกจากจะได้ไปสัมผัสความงดงามของปราสาทตาเมืองทมแล้ว ยังได้มีโอกาสแสดงออกถึงความรักชาติ และความห่วงใยที่มีต่อพี่ๆทหารของเราด้วยนะคะ มันไม่ใช่แค่การเที่ยวชมธรรมดาธรรมดาแล้วค่ะ แต่เป็นเหมือนการเดินทางไปรวมพลังกันเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องเลยครับคุณผู้ชมครับ อย่างเมื่อวานนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามีนักท่องเที่ยวจากหลากหลายพื้นที่มากๆนะครับที่เดินทางไปที่ปราสาทตาเมืองทมนะครับอย่างที่เห็นชัดๆเลยคือมีนักท่องเที่ยวจากจังหวัดจันทบุรีเนี่ยมากันเป็นร้อยๆคนเลยนะครับไม่ได้มาแค่มาชมเฉยๆนะครับแต่พวกเขานำน้ำใจและความห่วงใยมาฝากพี่ๆทหารของเราด้วยครับโดยการทำก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงทหารครับคุณผู้ชม คิดดูสิครับว่าเยอะขนาดไหน มีก๋วยเตี๋ยวไปเลี้ยงทหารกว่า 600 กว่าชุดเลยนะครับ คือเยอะมากจริงๆครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครอีกประมาณ 40 คนนะครับที่เดินทางไปในครั้งนี้ โดยมีคุณลิฉายา และที่เรารู้จักกันในนามของคุณเจนยานปรีดหรือชื่อจริงคือนางสาว วริศนันท์ศรีบวรธนกิจ เป็นผู้ที่นำคณะไปนะครับ ท่านเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปมือเปล่าเช่นกันครับ แต่ได้นำพวงมาลัยที่ติดธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทจำนวน 2 พวง ซึ่งแต่ละพวงก็คือ 10,000 บาท รวมเป็น 20,000 บาทเลยนะครับ ไปมอบให้กับพี่ๆทหารของเรา คือในตอนแรกเนี่ยเขาก็ตั้งใจจะเอาไปคล้องกับ standee หรือรูปเหมือนตั้งได้ของคุณบิ๊กกุ้ง ซึ่งเป็นพลโทท่านหนึ่งนะครับ แต่ความตั้งใจจริงของท่านคือ ต้องการมอบกำลังใจนี้ให้กับนายทหารท่านหนึ่งที่ได้ออกคำสั่งให้ทหารกัมพูชาถอยกลับไปจากพื้นที่พิพาทนั่นแหละครับ คือเป็นการแสดงออกถึงการสนับสนุนการตัดสินใจที่เด็ดขาดและถูกต้อง และอีกพวงหนึ่งเนี่ยก็มอบให้กับนายทหารอีกท่านหนึ่งที่ได้เข้าโต้เถียงประทะคารมกับผู้หญิงชาวกัมพูชาคนดังกล่าวนั่นแหละครับ คือเป็นการให้กำลังใจกับคนที่ทำงานตรงหน้าโดยตรงเลยครับคุณผู้ชม
ฟังดูแล้วก็รู้สึกว่าคนไทยเรานี้ไม่ทิ้งกันจริง ๆ นะคะ เห็นพี่ๆทหารทำงานหนักเพื่อดูแลปกป้องประเทศชาติ พอมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมา คนไทยเขาพร้อมที่จะยืนเคียงข้างเสมอเลย แล้วเมื่อกี้Speaker One พูดถึงการปะทะคารมกับผู้หญิงชาวกัมพูชาคนหนึ่งใช่ไหมคะ อยากทราบว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะทำไมถึงมาป่วนที่ชายแดนของเราได้คะ
ครับเรื่องผู้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้แหละครับที่เป็นชนวนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชม คือก่อนหน้านี้เนี่ยได้เกิดเหตุการณ์ปะทะคารมขึ้นมาครับ ซึ่งการปะทะคารมในที่นี้หมายถึงการโต้เถียงกันโดยคำพูดที่เผ็ดร้อนนะครับไม่ใช่การใช้กำลังหรือความรุนแรงใดๆนะครับ คือผู้หญิงคนนี้เขาเข้ามาในลักษณะที่ไม่ค่อยเหมาะสมครับ แล้วทหารไทยของเราก็ต้องเข้าไปตักเตือน แล้วก็มีการโต้ตอบกันอย่างตรงไปตรงมาครับ ทหารไทยเราก็ยืนยันเสียงแข็งเลยนะครับว่า คุณจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง คุณต้องออกไปจากแผ่นดินไทยนะ คือเป็นการปกป้องอธิปไตยของเราอย่างชัดเจนและเด็ดขาด ครับเพราะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ทำให้หลายคนกังวลว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวอาจจะซบเซาลง หรือคนอาจจะไม่กล้าไปเที่ยว แต่กลับกลายเป็นตรงกันข้ามเลยครับคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้ยิ่งทำให้คนไทยเรารู้สึกว่าต้องไปให้กำลังใจพี่ๆทหารของเราให้มากๆยิ่งกว่าเดิมครับ และจากการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ทางนายเอกนันท์ศรีอินทร์ท่านนายอำเภอพนมดงรัก ท่านได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าผู้หญิงชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลย แต่เป็นหน้าเดิมครับ คือเธอเคยมาก่อเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกันนี้มาแล้วครั้งหนึ่งที่ปราสาทตาควายนะครับเพราะฉะนั้นการมาปรากฏตัวและก่อเหตุซ้ำที่ปราสาทตาเมืองโทมในครั้งนี้เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนครับ
อ้าว เป็นคนเดิมที่เคยมีประวัติแบบนี้มาก่อนแล้วด้วยเหรอคะ อย่างนี้ก็ต้องมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างแน่ๆเลยใช่ไหมคะ แล้วทางเจ้าหน้าที่ไทยเราทราบไหมคะว่าทำไมเธอถึงได้กล้าทำแบบนี้ซ้ำๆกัน แล้วเธอมีสถานะอะไรที่ทำให้เธอดูมีความมั่นใจในการกระทำแบบนี้คะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับเรื่องนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆเลยครับคือเมื่อตรวจสอบข้อมูลจากหลายๆแหล่งโดยเฉพาะในโซเชียลมีเดียที่เขาพูดถึงกันเนี่ยก็พบว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่คนธรรมดานะครับแต่เธอมีความเชื่อมโยงใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งกัมพูชาเลยทีเดียวนะครับบางกระแสข่าวก็ระบุชัดเจนเลยนะครับว่าเธอเป็นญาติเป็นเนื้อเชื้อไขของสมเด็จพระนโรดมศรีนหุอดีตกษัตริย์ของกัมพูชาด้วยซ้ำไปนะครับคุณผู้ชม คือเป็นบุคคลที่มีสถานะทางสังคมและการเมืองที่ไม่ธรรมดาในฝั่งนั้นเลยทีเดียวนะครับซึ่งการที่เธอมีพื้นเพแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เธอดูมีความกล้าแสดงออกหรืออาจจะมีนัยยะบางอย่างในการกระทำที่ดูเหมือนเป็นการยั่วยุแบบนี้ก็เป็นได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เหตุการณ์โต้เถียงกันของคนสองคนแล้วนะคะ แต่มันอาจจะมีเรื่องของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ หรือมีนัยยะแอบแฝงทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่ไทยเรามีมาตรการในการจัดการกับเรื่องแบบนี้ยังไงบ้างคะ จะปล่อยให้มีการก่อเหตุซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้ใช่ไหมคะ
แน่นอนครับคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ของเราไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับเรื่องนี้ทางพันเอกบุญเสริมบุญบำรุงท่านเป็นรองผู้บัญชาการกองกำลังสุรนาดีซึ่งท่านได้เข้ามาดูแลสถานการณ์และควบคุมทหารไทยของเราในพื้นที่รวมถึงได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับทหารกัมพูชาด้วยนะครับท่านได้กำชับและสั่งการอย่างชัดเจนเลยครับว่าให้ทหารทั้งสองฝ่ายช่วยกันตรวจสอบบุคคลที่จะเข้ามาเยี่ยมชมปราสาทให้เข้มงวดมากขึ้นกว่าเดิมครับถ้าหากพบเห็นว่ามีกลุ่มคนใดที่มีท่าทีหรือมีพฤติกรรมในลักษณะที่จะยั่วยุหรือสร้างความวุ่นวายเนี่ยก็ให้สั่งห้ามไม่ให้บุคคลเหล่านั้นเข้ามาในพื้นที่ทันทีเลยนะครับคือป้องกันไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลยนะครับไม่ให้เข้ามาตั้งแต่แรกเลยเพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลายและเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกอุ่นใจนะคะ ที่ทางเจ้าหน้าที่ของเรามีมาตรการที่ชัดเจนแบบนี้ แล้วทหารทั้งสองฝ่ายเขาเข้าใจกันดีใช่ไหมคะ แล้วการดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ มีความตึงเครียดลดลงไหมคะ
ครับคุณผู้ชมครับเรื่องความเข้าใจระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องบอกว่าเข้าใจกันดีมากๆเลยครับคุณผู้ชมมีการพูดคุยและประสานงานกันอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความตึงเครียดในการปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้เนี่ยเพื่อลดความตึงเครียดในพื้นที่ก็ได้มีการปรับลดกำลังพลที่มาดูแลความเรียบร้อยลงด้วยนะครับจากเดิมที่เคยจัดกำลังพลไว้ฝ่ายละ10นายตอนนี้ลดลงเหลือเพียงฝ่ายละ7นายแล้วนะครับคือทางเจ้าหน้าที่เขามองว่าถ้ากำลังพลเยอะเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้บรรยากาศดูตึงเครียดดูเหมือนสถานการณ์ยังไม่ปกติหรือมีอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษอยู่ตลอดเวลาการลดกำลังพลลงก็เพื่อผ่อนคลายสถานการณ์ให้เบาลงให้ดูเป็นมิตรมากขึ้นนะครับซึ่งก็หวังว่ามาตรการนี้จะช่วยลดความตึงเครียดในการปฏิบัติหน้าที่ของทางทั้งสองฝ่ายได้จริงครับ
เป็นการปรับกลยุทธ์ที่น่าสนใจนะคะ เพื่อให้บรรยากาศดูผ่อนคลายมากขึ้น แล้วอย่างเรื่องการแสดงออกของนักท่องเที่ยวเองล่ะคะสบีเควานมีอะไรที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหมคะ อย่างเช่น การร้องเพลงรักชาติ หรือว่าการแต่งกายที่แสดงถึงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเรื่องการแสดงออกของนักท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจและระมัดระวังมากๆเลยนะครับคือทหารไทยของเราเนี่ยมีความเคร่งครัดในการปฏิบัติตามข้อตกลงและข้อห้ามที่ตกลงกันไว้กับทางฝั่งกัมพูชามากๆนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังเพิ่มเติมอีกนิดนะครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยมีคุณตาคนหนึ่งท่านนั่งรถวีลแชร์ไปนะครับคือท่านมีจิตใจที่รักชาติมากๆอยากจะไปร้องเพลงแสดงความรักชาติเพื่อปลูกจิตสำนึกเรื่องการรักผืนแผ่นดินให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมท่านอื่นๆด้วย แต่ทางพี่ทหารไทยของเราก็ต้องเข้าไปขอร้องคุณตาไว้นะครับคือมันอยู่ในข้อตกลงและข้อห้ามที่เขาตกลงกันไว้ครับว่าในพื้นที่แบบนี้ไม่ควรมีการแสดงออกในลักษณะที่อาจจะถูกตีความว่าเป็นการยั่วยุหรือสร้างความไม่สบายใจให้กับอีกฝ่ายได้นะครับคุณตาท่านก็เข้าใจและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับนี่แหละครับคือลักษณะของข้อห้ามและข้อตกลงที่ทางเจ้าหน้าที่ไทยของเรายึดถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดครับคือแม้ว่าจะเป็นการแสดงออกถึงความรักชาติที่บริสุทธิ์ใจแต่ ในบริบทของพื้นที่ชายแดนที่มีความละเอียดอ่อนเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎกติกาที่กำหนดไว้ให้ครับ
ฟังแล้วก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าพี่ๆทหารไทยของเรานี่มีความเป็นมืออาชีพมากๆในการทำหน้าที่ คือไม่ว่าสถานการณ์แบบไหน ก็ยังยึดมั่นในข้อตกลงเพื่อรักษาสันติภาพของพื้นที่ชายแดนไว้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วนอกจากเรื่องข้อห้ามต่างๆ แล้ว ทางการไทยเรามีมาตรการเตรียมความพร้อมอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ในเมื่อตอนนี้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้าไปเยอะขนาดนี้
มีครับคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ทางการไทยเนี่ยก็ไม่ได้ประมาทเลยนะครับยังมีการเตรียมความพร้อมและรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ตอนนี้ได้มีการสร้างหลุมหลบภัยเพิ่มอีก 4 จุดเลยนะครับคือสร้างไว้เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมกันอย่างหนาแน่นนี่แหละครับเป็นการเตรียมพร้อมไว้เพื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นมาครับซึ่งแน่นอนว่าเราทุกคนก็ไม่อยากให้มีการใช้หลุมหลบภัยเหล่านี้หรอกนะครับแต่ก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีไว้เพื่อความอุ่นใจ และเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของนักท่องเที่ยวทุกคนครับ
คือต้องยอมรับว่าตอนนี้คนไทยจำนวนมาก อยากเดินทางไปเที่ยวชมปราสาทตาเมืองธมกันเยอะจริง ๆ อยากไปเห็นด้วยตาตัวเองว่าปราสาทแต่ละแห่งมีความงดงามและมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างไรบ้าง แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ต่างๆ ของนักท่องเที่ยวค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เราเคยเห็นข่าวมาแล้วนะครับอย่างกรณีที่มีนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชา บางคนที่อาจจะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีรูป